มาเลสครับตัวมาเลส จี้ใส่ฟานได โยกผ่านได้ผ่านแล้วให้อุดุกันซ้ายมาแล้วครับดูว่ามาแจ็คลิเปิดให้กับราบาเลสตีเสมอได้ 1-1 ของซิตี้แล้วครับ
2 นัดติดต่อกันนะครับในช่วงฤดูกาล 2021-2022
บอลของอาวาเลสดูได้โอกาสทองเล็กเป็นจังหวะของเดอบรอยนี่ครับโอ้โห 2-1 ที่ซิตี้แซงแล้วครับ โรดรี แข่งมาอาวาเลสสั้นๆกับสโตนทางขวามีมาเลสก็ดูว่าให้แล้วรอของทางอาวาเลสบอถึงคุณเลียนอาวาเลสได้สายติดบล็อกแล้วซ้ำทองทางกุนเดอร์การก็ 3-1 เลยครับโอ้โห
โอ้โหหยุดไม่อยู่ครับ
ดูมีตัวขยับเดอบรอยขยับเลือกตัวนอกที่กิลิส โดน <laughs> มีช่องตรงนี้อาครับเสาสองรอแล้วอาวาเลสรอเลือกมาให้แจ็คกี้ลิสโอ้โห4-1เลยครับโอ้โห
ครองบอล